ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้แมงกะบี้มาถึงที่ รอรับเสด็จแล้วนะครับ พระเทพนะครับผม ที่วัดหนองแดงนะครับ หลวงปู่คำนะครับ ครับตอนนี้ผมก็นั่งที่เก้าอี้นะครับ ก็นั่งพร้อมกับชาวบ้านนะครับผม
อ่าพอแล้วครับพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวเราจะรอรับเสด็จด้วยกันนะครับผม
พอแล้ว พอได้ครับ ก็อยากก็อยากให้นั่งอยู่แต่ว่าใกล้หรือแต่จะนั่งสูงก็บ่คือเนาะเข้าใจเนาะ
อืม ตอนนี้นะครับปิดทางนะครับก็คือ ชาวบ้านที่จะมาตรงทางก็คือให้ให้ ให้สัญจรเส้นทางอื่นนะครับ
เอออยู่นี่บ่ตกที่บ้านข่อยตกบักแฮงเด้อ
ถ้าท่านค่อยๆมานะครับก็เราจะได้เห็นภาพชัดๆนะครับ
ตั้งข่อยสิขี่รถออกมาไง อืม ก็เลยว่าเอาเพิ่นมาแล้วมันเฮ็ดให้เออมันเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดให้ฝนนั่นนั่นตัวไหนคิดว่าอยู่ ว่ามันสิบดนะเมื่อกี้มาฮอดนี่บ่มีฝนนะ
ฟ้าเทพนะครับเสด็จมาวัดหนองแดงนะครับผม อำเภอนาเชือกนะครับ จังหวัดมหาสารคามครับผม อันนี้คือตำรวจนำหน้าก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ ท่านจะใกล้เสด็จมาแล้วนะครับ ดูสัญญาณนะครับ ครับผม เอฟ ซี นะครับที่รับชมทางไลฟ์สดนะครับก็สามารถพิมพ์ทรงพระเจริญเข้ามาได้เลยนะครับผม ท่านอาจจะผ่านตรงหน้าเราอาจจะไม่กี่วินาทีนะครับ อันนี้ตำรวจมาหนึ่งคันแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ตำรวจนะครับ